วันนี้เราจะมากินที่ร้านส้มตำหน้าเมืองนะคะ โคตรอร่อย เลยค่ะช่ำๆชอบมาก ลูกเขยไทยของแท้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแพปอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยาค่ะทุกคน เราจะมากินส้มตำร้านเด็ดนะคะ ที่เปิดมานานมาก แล้วก็เป็นร้านอร่อยที่พัทยานะคะแท็บรู้สึกว่าแท็บเคยมากินรอบนึงแต่ไม่เคยรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้เราจะมากินที่ร้านส้มตำหน้าเมืองนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูร้านนะถึงแล้ว ร้านนี้เลยจ้า ส้มตำหน้าเมือง หญิงคือฉันต้องใส่ ไมค์ไว้ตรงนี้เพราะอะไรรู้ปะ โต๊ะข้างๆ เป็นคนเกาหลีประมาณแบบ7คน พูดเสียงดังมาก วันนี้ก็ไมโครโฟนจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็คือเอาให้ใกล้ เนี่ยขนาดแบบในจอคือเสียงโคตรดัง วันนี้ก็เลยจะติดไมค์ไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงแบบชัดมากที่สุดมา เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันร้านนี้เขามีตั้งแต่แบบส้มตำยำแล้วก็พวกแบบอาหารปกติก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะจ๊ะ นี่ค่ะก็จะมีปีกไก่ทอดไก่ย่างหมูย่างเนื้อย่างนะคะแทบสั่งคอหมูย่างมาทุกคนเพราะแทบชอบ แล้วเราก็จะมีพวกส้มตำไทยส้มตำกุ้งสดส้มตำผลไม้ตำข้าวโพดอะไรอย่างงี้ กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งแช่น้ำปลายำทะเลนะคะ แล้วก็ยำเนื้อย่างแล้วอาหารแบบกินง่ายๆอย่างเงี้ยทอดมันกุ้งปอเปี๊ยะผักอะไรเงี้ยคือร้านนี้มันเป็นร้านดังมันมีทั้งลูกค้าแบบเอเชีย ลูกค้าฝรั่งใช่ปะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอาหารที่แบบหลากหลายมากนะคะ เมื่อกี้พี่หมีนะคะสั่งนี่ ปลากระพงทอดยำมะม่วงไป 380 บาท ไม่แพงนะหญิง ยังไงพี่หมี Today like maybe audience can't hear your voice that much.
It's fine.
Because so loud out. มาค่ะ พี่หมีบอกว่าเวลากินเนี่ยให้บีบบีบอย่างนี้ ดูนะพี่หมี like this เหรอ นางบอกให้บีบอย่างนี้ มาลาบหมูกันนะคะ อร่อย นี่นะคะตับหวาน ของโปรดพี่หมี ชอบกินมากตับหวาน เลยค่ะช่ำๆ เริ่มเผ็ด มากินส้มตำนะฮะ ส้มตำไทยไข่เค็ม อาหารเยอะมาก5อย่าง 5อย่าง6อย่างน้ำปลาคือตัวโคตรใจ ส้มตำไทยไข่เค็มอร่อยมากรสชาติมันจะแบบหวานๆเค็มๆดีมาก ไหนจุดไหม น้ำตกหมูพี่หมีบอกอร่อยมาก คอหมูย่างนะครับตอนนี้150เองอะ ส้มตำประมาณ65ส้มตำไทยไข่เค็มอะแล้วอย่างอื่นก็ประมาณ75 85ถูกไม่แพงร้านนี้ คอหมูย่างเขาเขียนด้วยนะคอหมูย่างแท้ โคตรอร่อย คอลลาเจนเน้นๆ แล้วได้กินปลานะ Make for me หน่อย คือกินครบทุกอย่างจริงอะ เยอะมากอาหาร ซีฟู้ด พูดไหม ตอนนี้เสียงจะชัดมากเพราะว่าคนเกาหลีไปแล้ว ปลาอร่อยมาก It's really good. Try this one ยัง This one is really good. อาหารคือโคตรเยอะ น้ำตกหมูอร่อยมาก ลาบหมูก็คือโคตรอร่อย Love me หรอ นางชอบพูดว่า I hate you, I hate you, but I love you as well. It's like yin and yang <laughs> พูดอย่างนี้ตลอด Fish is so good. ข้าวหมูย่าง นี่คือของโปรดนะฮะท้องปลา เป็นท้องปลาแล้วแบบกรอบๆยำมะม่วงที่นี่ก็ให้ถ้วยใหญ่มากเหมือนกันนะ นางบอกว่าชอบกินปลามาก นี่เหรอ I like this and this ปลาเลิศ เดี๋ยวหลังจบคลิปนี้นะ จะเปลี่ยนเป็นเสื้อยืด เพราะว่าอิ่ม ตับหวานคือดีมากเมื่อคืนฉันไปเที่ยว walking มานางเป็นคนชอบเดินใช่ปะพาฉันเดินแบบรอบ walking ประมาณแบบ 4-5 รอบ ดู bar hopping ไปนู่นไปนี่ไปนั่น อร่อยมาก เอาจริงนะอร่อยทุกอย่างเลยเป็นแบบรสชาติแบบไม่แรงมาก น้ำตกหมูโคตรอร่อยรสชาติอันนี้จะเป็นแบบไมล์กินง่ายๆรสชาติแบบไม่จัดมากอ่ะ เนื้อปลาคือดีสด อร่อยมากส้มตำ I think you like this one. This one so good. นางชอบกินน้ำตกกินน้ำตกจะหมด จานแล้วเนี่ย คอหมูนางไม่ชอบเท่าไหร่เสร็จเรา แต่ปกตินางชอบกินลาบ น้ำตกหมูคือคอลลาเจนเน้นๆ อร่อยมาก เป็นส้มตำอ่ะ remember in หัวหิน and they sell like really cheap at 25 บาท อันนี้บอกให้เปรียบเทียบเปิ้ลส้มตำกับที่นี่ชอบที่ไหนมากกว่า เพราะว่าที่ร้านโปรดนางก็คืออยู่ที่หัวหินก็คือเปิ้ลส้มตำหรอ you like that more เหรอ มีบอกชอบตรงนู้นมากกว่า อันนี้คือสูตรแท็บเอาคอหมูย่างมาใช่ไหมใส่กับน้ำตกหมูคือโคตรอร่อย นางกินปลาจนหมดแล้วอะ ขอบคุณค่ะนางชอบกินยำมะม่วงมากกว่าถามว่าใส่ซีฟู้ดซอสแล้วอร่อยไหม น้องบอกว่ายำมะม่วงอร่อยกว่า โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนางจะงอนว่าแบบไม่ได้คุยกับนางเลยสำหรับอันเนี้ยร้านเนี้ยแอปชอบมากที่สุดก็คือนี่ค่ะน้ำตกหมูนะฮะแล้วก็คอหมูย่างคือเด็ดส้มตำไทยไข่เค็มคืออร่อยมากนะฮะแล้วก็ปลาก็คือทอดกรอบมากนะร้านก็คือมาง่ายอยู่ใกล้ๆเทอร์มินอลเลยหญิงโอเคเดี๋ยวขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังนะฮะเดี๋ยวให้มันดูบิลด้วยว่าราคามื้อนี้เท่าไหร่อาหารทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6อย่างมีปลาด้วยตัวใหญ่มากอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูกันจ้า
I knew it's not you.
ออกมาเป็นแบบ โคตรมั่ว แปลกมาก น้ำตกหมูคือจึ้งมาก
Do I have to take it?
ชอบมากลูกเขยไทยของแท้ กินจนไม่เหลืออะไรเลย เอามาตั้งไว้นะ
Huh?
คือ finish ทำไม baby
Not yet.
อันนี้คือเลี้ยงหมดยังหญิงหรือยังไง กินได้คุ้มสุด อ่ะโอเคขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ กินทั้งหมด 874 บาททุกคนมีปลาด้วยตัวใหญ่มาก แล้วก็อาหารอีกประมาณแบบ 5 อย่างนะคะ คือร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบว่าอร่อยนะ แล้วก็กินง่ายสะอาดนะคะคือแบบร้านแบบทำสะอาด แล้วก็คืออร่อยรสชาติไม่ได้จัดจ้านมากนะคะก็คือแบบกลางๆ คนไม่กินเผ็ดกินได้อะว่าอย่างนี้โอเคนะคะสำหรับใครที่อยากมาลองนะคะ ก็มาลองกันได้นะคะ ที่ส้มตำหน้าเมืองนะคะ อยู่ใกล้ๆเทอร์มินอล 21 เลยก็คือ search location แล้วก็มากันได้เพราะว่าแท็บก็จำไม่ถูกนะคะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นอะไรนะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้า